สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราทำแกงส้มอร่อยๆรับประทานกันแบบง่ายๆ ร้อนอร่อยเร็ว ไม่เกิน ห้า นาทีได้รับประทานค่ะ ด้วยน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จครัวใบเฟิร์น เขย่านะคะ เปิดฝาเลยค่ะ เทลงเนี่ยค่ะหม้อที่เห็นนะคะ หมดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทานรับประทานกัน สามสี่ คน เร่งไฟแรงขึ้นนะคะ ปิดฝาค่ะ จะได้เดือดเร็วขึ้น แกงกับนี่นะคะ เป็นผักผักชายาค่ะ หรือต้นผงชูรส หรือคะน้าเม็กซิกันที่เราเรียกกันนะคะ ใบหน้าตาแบบนี้ค่ะ แคลเซียมสูงมาก แล้วก็ให้รสชาติที่อร่อยนะคะ จากผัก แล้วก็ไหลบัวค่ะ แกงกับกุ้งนะคะ
อื้อหือกุ้งสดมาก
ตอนนี้ก็น้ำแกงเดือดมากนะคะ ลองดูนะคะ นี่ค่ะ
อืม
เดือดมากปุดๆเลยนะคะ เราก็ใส่กุ้งเลยนะคะ
เต็มหม้อเลยอ่ะ
ใส่หมดเลย
โอ้โหเต็มหม้อเลย
รับประทานอย่างจุใจค่ะ
สุกี้แกงส้มชาบูแกงส้ม
กินกุ้งจุใจ
อืม
ไหลบัว
แกงแกงส้มไหลบัว
พวกถ่ายคลิปทำรายการอาหารเนี่ยบอกเลย เป็นการทรมานคนนะบอกเลย
ชามใหญ่มากเห็นไหมหนึ่งหม้อเนี่ย
คนถ่ายด้วย
อ่า
เออ อืม มันได้หลายคน
นะคะ
อืม
อร่อยไหมพี่
เขาไม่ให้พูดเออไม่คุย้เวลา
บอกได <laughs>
อ๋อห้ามคุยใช่ไหม
หิว
หิว
อร่อยอ่ะ
อืม
ง่ายเร็ว
อืม
เนาะเมื่อกี้เวลาสัก
เราได้ได้ทานโปรตีนทานผัก
ไม่เกินยี่สิบนาที
สิบนาทีเอง
ใช่ไหมคะ
แค่เตรียมเครื่อง กุ้งอะไรต่ออะไรไว้แค่นั้นเอง
ตักก่อนค่ะตักก่อนได้เลย
ชวนเพื่อนมาวันทวนบ้านพี่
อืม ถ้าไม่มาคุณพลาด
ก็มาคุณป้า
<laughs>
ที่ไหนครับ
ได้เลย
ที่นี่ค่ะเดี๋ยวกันนะ
บ้านพี่ตูนนะบ้านเชฟตู่
<laughs> แบบ
บ้านเชฟตู่
แบบกันเองนะคะ